ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ไฟไหม้ หนูอยู่บนตึก หนูลงไปไม่ได้ค่ะ
โอ้ นั่นมันไฟไหม้ รีบเรียกรถพยาบาลเร็ว รีบโทรหาตำรวจเร็ว
รีบโทรหา หนึ่งเก้าเก้า เร็ว แต่มีคนอยู่บนตึก เราต้องโทรหา หนึ่งหกหกเก้า มาแล้วนะคะ กู้ภัยกำลังรีบขึ้นไปช่วย
หลังจากที่ช่วยผู้ประสบภัยแล้วนะคะ เราจะต้องเอาผู้ประสบภัยมาอยู่ในที่โล่งแจ้ง ในกรณีที่ผู้ประสบภัยโดนไฟคลอก ให้ใช้น้ำราดหรือใช้ผ้าคลุมตัวค่ะ เช็คชีพจรของเขา หากมีไทยมุงนะคะ ควรไล่ออกไป หลังจากนั้นเรียกสติผู้ป่วย
พี่คะพี่คะ
ถ้าผู้ป่วยไม่ตื่นให้ซีพี
ตื่นค่ะพี่พี่คะ
อาร์ได้เลย วิธีการ ซี พี อาร์ ให้กดเข้าไปลึกๆกลางหน้าอกมือขวาและมือซ้ายประสานกันยืดแขนให้ตรง
ตื่นค่ะพี่ พี่คะ
เริ่มกดหน้าอกด้วยความลึก ห้า เซนติเมตร ให้อัตราหัวใจเต้นเร็วประมาณ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง หลังจากที่ ซี พี อาร์ แล้วผู้ป่วยฟื้นแล้ว ให้นำส่งโรงพยาบาลโดยทันที